สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ของต้องห้าม แม่ย่านางรถ ห้ามไหว้โดยเด็ดขาด คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของผลไม้ที่ห้ามไหว้ หรือว่าบูชาท่านแม่ย่านางนะคะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนมองไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือก็เป็นได้ค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ แม่ย่านางถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับเรือมาแต่โบราณนะคะ โดยเชื่อกันว่าแม่ย่านางเปรียบเสมือนเทพธิดาประจำเรือ ที่จะคอยคุ้มครองทุกคนให้เดินทางอย่างปลอดภัย พร้อมให้โชคลาภแก่เจ้าของเรือลำนั้นๆ แต่เนื่องจากในปัจจุบันคนไทยใช้รถยนต์เป็นพาหนะแทนเรือ ดังนั้นจึงต้องมีการกราบไหว้และนำของมาเซ่นสังเวยแม่ย่านาง ก่อนจะนำรถคันดังกล่าวไปใช้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ทีนี้เรามาดูผลไม้ที่ห้ามไหว้แม่ย่านางรถกันหน่อยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ผลไม้ไม่มงคลที่ไม่ควรนำมาใช้ไหว้แม่ย่านางรถหรือว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ด้วยนะคะ มักจะเป็นผลไม้ที่มีสีเข้มหรือว่าสีดำ รวมทั้งผลไม้ที่มีความหมายในเชิงไม่เป็นมงคล ดังต่อไปนี้เลยค่ะ มะตูม หมายความว่าทำอะไรก็ต้องเร่งรีบเหมือนไฟลนก้น ทำให้ทำได้ไม่ดีนะคะ ระกำ จะหมายถึงความล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จ ละมุด สิ่งที่ทำจะไม่มีความโดดเด่น หรือต้องทำแบบหลบๆซ่อนๆ ลูกจาก หมายถึงความไม่ยั่งยืนไม่มั่นคง ถัดมาคือลูกพลับ หมายถึงสิ่งที่ทำจะไม่ถูกมองเห็นหรือถูกปิดบังเอาไว้ ไม่เจริญก้าวหน้า ถัดมาคือลูกท้อ หมายถึงความท้อแท้เบื่อหน่ายไม่มีกำลังใจ และลางสาด หมายถึงความยุ่งยากวุ่นวายมีแต่เรื่อง ถัดมาคือกระท้อน หมายถึงสิ่งดีๆที่ต้องการเผยแพร่ออกไป จะสะท้อนกลับมายังจุดเดิม น้อยหน่า หมายถึงสิ่งที่ทำมักติดขัด มีอุปสรรคอยู่เสมอ ทำแล้วไม่ค่อยเป็นผล น้อยโหน่ง หมายถึงความไม่สมบูรณ์แบบ พบเจอแต่ปัญหาและอุปสรรค พุทรา ทำแล้วได้ดีแค่ในช่วงแรก และมักจะแผ่วบางหรือซาลง ถัดมาคือมังคุด ทำอะไรก็ไม่ได้ดีอย่างที่ควรจะเป็น หรือดีได้ไม่สุด ถัดมาคือมะขวิด หมายถึงการประสบปัญหาความขาดแคลนไม่ครบถ้วน ถัดมาก็คือมะเฟือง หมายถึงความฝืดเคืองไม่ราบรื่น และส่งท้ายกันที่มะไฟ หมายถึงทำอะไรก็ต้องเร่งรีบเหมือนไฟลนก้น ทำให้ทำได้ไม่ดีนะคะ หลังจากที่ได้รู้จักกับผลไม้ที่ห้ามไหว้แม่ย่านางรถกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อผลไม้มาบูชาแม่ย่านาง ก็อย่าลืมพิจารณาเลือกกันให้ดีก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคลกับทางรถยนต์และคนขับนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดผลไม้ต้องห้าม ห้ามมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งแม่ย่านางรถด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ